ครับผมสวัสดีครับพี่น้องโอ้สวัสดีกันยามเช้าครับมื้อนี้อยู่ เอ่อบ้านสวนบ่าวหยองครับอยู่นาบ่าวหยองครับพี่น้องสวัสดีกันยามเช้าๆครับนี่ครับบรรยากาศยามเช้าครับหมอกนะ โอ้ หมอกหลายครับพี่น้อง ตอนนี้เอ่อหกโมงเช้าครับ โอ้ หมอก หมอกลงครับเบิ่งสมุนบ่าวหยองครับนี่ นี่ เพิ่นเฝ้าสวนบ่าวหยองครับ หมอกหนาแน่ครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าครับ หกโมงเช้านะครับนี่ตอนนี้ โอ้เมื่อคืนมานอน ล่าหนูครับ แต่บ่ได้หนูจักโตเลยครับพี่น้อง พูดแล้วกระท่อมน้อยยังบ่ทัน อันนี้อยู่ บ่ทันแล้วอยู่ น่าสิเริ่มเฮ็ดนี่แหละ <laughs> เร็วๆนี่ บ่ยอง บ่ยอง ฮะ บ่ตื่นติ <laughs> เอ้านอนดิ้นอยู่ในผ้าห่มครับพี่น้อง ฮะ มันคือเย็นแท้ เย็นแล้วเนาะมันหนาวเนาะ ตื่นติล่ะ โอ้สิเจ็ดโมงแล้วเด้
อืม ตีสี่
ตีสี่ <laughs> ตีสี่จังได๋เดี๋ยวนี้โอ้ย
ออกกำลัง
มาสิเผาข้าวหลามให้กินนี่
ออกออกออก
มาตื่นยังเดี๋ยวนี้ โอ้ย โอ้ยเบิ่งพี่น้องติ
กูได้เผาป่า
ตีห้าคือนอนเอาหัวไปทางนั้นคือบ่เอาหัวมาทางพี่
ตอนแรกมันก็ไปพุ่นแล้วมันก็ปีนมาพี่
<laughs> โอ้
ผู้ได้มาหาหมุนหมุนหมุน
มันยังมันหมุนไปทางพุ่นบ่โอ้
มันกิ่ง
ข้าวข้าวหลามสิสุกแล้วเด้นี่ เบิ่งพี่น้องบรรยากาศอยู่นะบ่าวหยองครับ เมื่อคืน
หาจนพุ่น
ฮะ
บ่ได้เผาป่าไว้
หมอกบ่แม่นเขาเผาแล้วหมอกแล้วเนี่ยบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องหมอกลงครับโอ้เบิ่ง ป่าอ้อย ขาวเลยครับหมอกมันลงครับพี่น้อง อ่าครับพี่น้องบรรยากาศยามเช้านี่เผาข้าวหลามครับ อืม
มาครับมาข้าวหลาม
ฮะ
ฮะ
เผาฮือจี
จี
นี่ดิมันใหม่ละนั่นน่ะ
บ่ได้จีได้ย่างเลยเด้
ไม่แล้ว โอ้ยอันนี้ของบ่หยองนี่สั่นๆหน่อยๆนี่
เออนั่นที่จะก็
อุ้ยใหม่เลย
เพิ่นตัดข้าวหลามเพิ่นสิไปผ่าตัดเครื่องนี่นี่นี่ห้อยมีดบ่ได้ไปตัดมันก็เสียโอ้ยพี่แม่นเอ้ยทหารโอ้ย ทหาร มันไปตัดกันหลาม
อยู่บ้านไผ่บ้านซองบ่เคยมีข้าวหลามแบบนี้หรอก
สิไปตัดครึ่งวันนี้โอ้ไปอยู่ในชลบุรีจิ
โอ้บ่แต่ตัดเครื่องมันก็ได้หลายบังเนาะ
มันสิหลายปากจังได๋ก็คอมันก็ไปจังซั่นมันก็กลับหัวกลับหางกันแหละเนาะคอมันอยู่เทิงๆเนาะโอ้ยพี่เป็นหาเว้าหลายเจ้า
โอ้ย เอาเดี๋ยวครับพี่น้องเดี๋ยว
ต้นนี้นี่
ที่
เออ
ต้นนี้มันก็ไม่ได้มาอีก
ข้าวหลามก่อน
จะไปตัดครึ่งส่วนทั้งมีมันก็เหลืออีกคือก็บังต่อไปนั่นดิมันเปลืองบัง
อันนี้เขาเอิ้นไม้ไผ่อีหยังนะ ไม้ไผ่
ไม้ไผ่ข้าวหลามภูเขา
ไม้ไผ่ข้าวหลาม
ภูเขาภูเขา
ไม้ไผ่ภูเขาบ่
ไม้ไผ่ภูเขา
นี่แล้วที่เขาไปเก็บ
ไปตัดมาจากภูเขาเด้อครับนี่เขา
เทือกเขาพนมดงรัก
เทือกเขาพนมดงรักพุ่นครับพี่น้องนี่
ไม้ไผ่ภูเขาโดยเฉพาะเลย ไผ่ข้าวหลาม
ไปตัดจากเขามาปลูกนะ
ป้าห้ามตัดมาซับดิปูแล้วผมไม่อยากยอดแล้วผมไม่เพื่อน <laughs> มันน้อยโพด
นี่ครับเดี๋ยวลองเบิ่ง ไอ้ไม้ไผ่ป่านี่ครับไม้ไผ่ภูเขาครับเอามาจากภูเขาพูนเทือกเขาพนมดงรักครับ ขึ้นไปช่องปดตางมาครับ
แต่มันว่างว่าเผาอยู่ห่างๆมันก็สุกแล้ว
ไม้ไผ่อันบางเนาะ นี่ไอ้นี่อันนี่เริ่มโอ้ใหม่แล้วครับ
สิได้กินแล้วนี่
มันสิได้กินแล้วเด้อนี่
กินข้าวสาร
<laughs> โอ้ยแม่นบ่เนาะ กินข้าวสารแล้ววะ
ได้ไปได้กลับ
เอาครับพี่น้องบรรยากาศยามเช้าครับเผาข้าวหลามกันครับมื้อนี้ อยู่หน้าบ่าวหยองเจ้าของบ่ทันตื่นอยู่ ครับผมพี่น้องนี่ครับบรรยากาศยามเช้าพี่น้องพูนทั้งพุ่นกระท่อมน้อยเพิ่นอันนี้เพิ่นบอนเพิ่นเลี้ยงไก่ครับ เป็นเล้าไก่ครับ พูนเจ้าของเพิ่นยืนหัวหยองๆอยู่ครับ พี่น้อง โอ้ยอดลูกม่วงเพิ่นไหม นี่เพิ่นปลูกผักไว้กินครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งโอ้หนาวบ่หนาวพี่น้องเบิ่งนี่ยอดผักซี่มีแต่น้ำค้างครับ ตรงนี้ไหม อันนี้ผักชีลาวครับ อู้เปียกเลยครับพี่น้อง นะ โอ้ น้ำค้างลงครับน้ำหมอกลง นี่เดี๋ยวสิเอาไปออมหนูครับนี่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งข้าวหลาม ไก่สุกยังครับ
ผลไม้
ไก่สุกยังข้าวหลาม
โอ้โหจับสุกแล้ว
ยี่
ฮะ
สุกยังเร็วแถวันพุธหนึ่ง
แม่นบ่ <laughs> อยากให้สุกก็ผ่านวันพฤหัสไปก่อนแม่นบ่
ต้องผ่านมันมาไปก่อน
นี่ข้าวโพดพันธุ์นี่มันเสียนี่
โอ้ย แม่นใหม่แล้วบ่นี่
ให้
มันเป็นตา
มันห่อเหลืองๆจักบาทนี่
อ่าครับเดี๋ยว รอข้าวหลามสุกกันครับพี่น้อง
เจ็ดร้อยแล้วนั่น
นี่นะ
เดี๋ยวกินข้าวหลามในกันครับเช้านี้ครับ
กิโลหนึ่ง
เออ
อ่าครับพี่น้องกินข้าวหลามในกันครับนี่บ่ติดเลยโอ้ยคือเป็นจังซี่เนาะ
นี่ต้องซี่นี่นี่นี่
ใส่เป็นจังได
นี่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 
อืม
โอ้อันนี้บักอย่างงามเลยครับนี่โอ้ คืออยู่คืออยู่ใส่ของบ่หยอง เช้านี้กินข้าวหลามในกันครับ
ข้าวเหนียว
ฮะ
เหนียว
ยิงหนูก็บ่ได้ที่ขลามนี่ละ
ยิง
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวหนึ่งได้ไหมไผ่
โอ้อันนั้นคือ
หอมดีจัง
มีบักตัวเนาะ
เรื่องของสังโมไหม
เฮ้ย
โอ้ยอะ
อยากกินของเขา
โอ้ยอันนี้คือเป็นตาแสบใช่
ข้าวหลามน้องมุน คนมาทานเนาะ
อ่าครับพี่น้องเช้านี้กินข้าวหลามด้วยครับ โอเคเดี๋ยวกินข้าวหลามกันครับพี่น้องแค่นี้แล้วเด้อครับผม อ่าผมสวัสดีครับ
เอาทำเรื่อง